ครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการนะครับ ค้นหา ครับข้อมูลนะครับจาก Google นะครับ จาก Google ด้วยรูปภาพนะครับ มีวิธีการค้นหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตามคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับในมือถือของท่านก็จะมีแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับหรือต้องมีก่อนนะครับจะจะโหลดจาก App Store Play Store นี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่า อของใครอยู่ค่ายไหนนะครับอ่ะโอเคแต่แล้วก็กด Google Chrome ขึ้นมาครับ สังเกตในช่องของการ Search นะครับก็จะมีไอคอนนะครับเป็นรูปกล้องนะครับ มีไมค์ก่อนแล้วก็รูปกล้องนะครับ ในการค้นหาข้อมูลจากรูปภาพเราก็กดที่ตัวกล้องครับผม เสร็จแล้วนะครับก็จะมี เครื่องมือขึ้นมานะครับ เครื่องมือขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับตามภาพเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถด้วยกล้องหรือว่าเราจะเลือกรูปภาพนะครับ ในใช้ในการค้นหาก็ได้อ่านี่เป็นการเลือกรูปภาพนะครับ ตัวอย่างเขาถ้ามีหลายภาพเขาทำการครอปหรือจับภาพให้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ครับอันนี้ก็จะมีข้อมูลที่เป็นไงครับ ตรงกันขึ้นมาให้ว่า เอ๊ะของเรามันเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่ก็เราก็เลือกดูนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีการใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันบ้างนะครับ แล้วก็อีกแบบอย่างก็ใช้กล้องเราถ่ายเลยนะครับเราก็เล็งไปที่ ต้นที่หรือว่าภาพที่เราต้องการนะครับ เราก็จับภาพอาจจะมีการย่อขยายนะครับ ซูมเพื่อให้ภาพมันใหญ่นะครับ เพื่อเห็นความชัดนะครับ เสร็จแล้วก็ กดในตำแหน่งที่เป็นปุ่มนะครับชัตเตอร์เพื่อค้นหาครับปึ๊บ อ่า รอสักครู่ครับ อือฮึ อ่ะลองค้นหาใหม่อีกทีนึงนะครับ ชึบกดค้นหาครับปึ๊บ พบไหมครับ Google Lens อือหือ ขอออกอีกทีนะครับแป๊บนึงชึบ ค้นหาปุ๊บ กล้องครับ ปึ๊บค้นหาปุ๊บ หาแล้วครับจุดมาละโฟกัสมาละนะครับ เราเอาต้นนี้นะครับผลลัพธ์ปุ๊บอ่ามาแล้วครับ นี่อันนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ขอจะไป search หานะครับไอ้ Search Engine ก็จะไป search หามาให้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ